สวัสดีสมาชิกครับ มีรถสวยๆมือเดียวป้ายแดงมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่กำลังหา Honda City มาแล้วครับตัวนี้ Honda City 1.5 Auto ปี 2012 ครับ รถสวยสภาพเดิมโรงงานไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ สีดำเงางามเกียร์เครื่องยนต์แน่นทุกจุดนะครับ ใช้งานแล้ว 160,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ กับ Honda City ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆนางฟ้ามาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับคันนี้ CNG โรงงานครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ถึงจะติด CNG แต่ก็ใช้น้อยมากๆนะครับ ใครที่เน้นประหยัดเน้นใช้งานทนทานชอบค่าย Honda City ตัวนี้น่าสนใจครับ 229,000 บาทนะครับ ผ่อนได้โดยประมาณผ่อน 4,000 ผ่อนได้ 6 ปีครับ เน้นใช้งานสภาพนี้ครับ เช็คชมดูรถที่มินบุรีครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ สีสันเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นครับ ยางดอกลึกใช้งานกันได้ยาว แม็กสวยๆนะครับ เช็คและคัดมาเรียบร้อยหน้าเดิมหลังเดิม ใครที่ชอบนะครับ ไปเช็คชมดูรถนะครับ บ้านไกลนะครับ เราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ และถ้าใครไม่ชอบที่จะใช้ CNG ครับ แนะนำว่าซื้อได้เลยครับ เพราะว่าได้สภาพได้ปีนะครับ ราคาดีก็ค่อยไปจัดการเรื่อง CNG จะใช้หรือไม่ใช้ก็ค่อยว่ากันนะครับ ตัวนี้เซ็ตมาจากโรงงานอยู่แล้วครับ ใช้งานได้สบายใจหายห่วงครับ รถสวยภายในระบบไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake ครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน รถสวยพร้อมใช้ใช้น้อยใช้ง่ายใช้ยาวใช้ไปเลยครับ ใช้เท่าไหร่ก็ได้ ชมเช็คดูรถได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ ไมล์แท้ 163,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านกำลังเล็งหา Honda City นะครับ คันนี้ได้ปี 2012 ครับ ในราคา 229,000 บาทนะครับ ผ่อนชิลเน้นใช้งานผ่อนยาวผ่อนไปเลยครับ 4,000 โดยประมาณผ่อน 6 ปีครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจท่านจะพาเพื่อนพาช่างมาเช็คมาตรวจสอบก็ได้นะครับ จะได้อุ่นใจสบายใจนะครับ แต่เบื้องต้นแอดมินคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้าง การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ และไมล์ก็เป็นไมล์แท้นะครับ ไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใด รถสวยสภาพพร้อมใช้นะ เอกสารครบถูกต้องครับ ถังแก๊สก็ต่ออายุมาเรียบร้อยนะครับ ใช้กันได้ยาวครับ ลองชมเช็คดูรถนะครับ สีดำเงางามเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นครับ คันนี้ใช้น้อยมากๆ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ ประวัติชัดไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอเราโกหกหมกเม็ดนะครับ เราคืนเงิน 2 เท่าทันทีนะครับ ใครที่สนใจไปเช็คชมดูรถได้เลยครับ รถสวยสภาพดีคัดและเช็คมาเรียบร้อย เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ นานๆจะมี Honda City CNG นะครับ เผื่อมีใครกำลังหารถรุ่นนี้ใช้งาน และเน้นประหยัด เน้นทนทาน เน้นใช้ง่าย เน้นโรงงาน คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ พร้อมขับพร้อมขาย ใครจะสดจะผ่อน เตรียมตัวเตรียมเอกสารมาได้เลยครับ เบื้องต้นคัดสวยคัดดีนำมาฝากให้กับสมาชิก เลือกที่ใช่จัดที่ชอบ เล่นที่ไหว จะได้ใช้รถคันใหม่ของท่านได้อย่างมีความสุขนะครับ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่า Honda City ตัวนี้จะถูกใจสมาชิกนะครับ คันนี้ได้มือเดียวป้ายแดงได้สภาพได้ปี 2012 ครับ